สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่ออกไปซื้อกับข้าวมาทำเมนูอร่อยของพวกเราในวันนี้ร้อนมากข้างนอกนะคะ คือท่ามกลางแดดแล้วอยู่ในรถนะคือเหมือนในเตาอบอะ และกุ๊กไก่ได้สตรอเบอรี่รุ่นแรกมานะคะ <laughs> ความจริงมันมีขายมาสักพักแล้วแต่ไม่กล้าซื้อเพราะรู้ว่ารุ่นแรกเนี่ยมันจะเปรี้ยวๆแต่อันเนี้ยมาจากสเปนสเปนเนี่ยมันจะมีเขตที่ร้อนกว่าของเรานะเพราะฉะนั้นมันจะหวานแน่เลยอะคิดเอาเองนะเดี๋ยวมาชิมกัน ไปเข้าครัวก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมนะคะรากผักชี แล้วก็พริกไทย ส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเอาไปใส่น้ำซุป เหลือไว้หน่อยนึง เอาไว้แค่นี้นะคะ นี่เป็นน้ำซุปที่เรามีอยู่กุ๊กไก่เอาไก่ลงไปต้มแล้วนะคะ นี่เป็นอกไก่ คราวนี้นะคะก็หนังไก่ ที่เราเลาะเก็บไว้ครั้งที่แล้วนะคะเราจะมาเจียวหนังไก่กันก่อน กระเด็นอย่างรุนแรงปิดฝาไว้ได้เลยนะคะไม่ต้องไปคนไม่ต้องอะไรมัน ให้น้ำมันมันออกมาสักหน่อยเดี๋ยวแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็เอาหนังไก่พวกนี้ออกทิ้งไปได้เลยหรือถ้าใครจะเก็บเอาไว้เจียวในครั้งหน้าก็ได้นะคะ สงครามเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักหนังไก่พวกนี้ออกเห็นมันมันไหมนองตรงนี้เลยนะ ต่อมานะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราเหลือเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาผัดกับข้าว ไม่ต้องรอให้มันเหลืองนะคะใส่ข้าวลงไปเลย เกลือนะคะ ลงไปนิดเดียวพอ ที่กุ๊กไก่เคยทำนะคะใช้ไก่บ้านหนังมันเหลืองเนาะน้ำมันที่ออกมามันก็จะเหลืองมากๆสีก็จะสวย ไม่เป็นไรขอให้อร่อยพอแล้ว ทำหกอีก เก็บครัวสะอาดเก็บได้ แค่นี้นะคะเรียบร้อยเลยส่วนของข้าว รวดเร็วมากๆ ข้าวมันไก่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้นะขอบอกเลยว่าอร่อยรวดเร็วทันใจมากๆอันนี้เป็นน้ำซุปนะคะพร้อมแล้วอันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรอร่อยที่เคยทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นคนกินนะคะว่าอร่อยแค่ไหน
สวัสดีค่ะทุกคน
แฟน อิมพี่อิมมาแล้วอะไรนะอิมจอง อุน อิม <laughs> อะไรสักอย่างแล้วแหละ
พอพอ
นี่เป็นสูตรของป้าอ้อยเลยนะแม่จะบอกให้ข้าวมันไก่เนี้ย
แม่รู้ป่ะเมื่อคืนหนูฝันถึงป้าอ้อยด้วย
จริงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่จะโทรหาแม่ก็ตอนนี้มันดึกแล้วที่ญี่ปุ่นมันก็ดึกแล้วอ่ะ
อืมถามป้าหน่อยสิเขาสบายดีเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโทรเลยพรุ่งนี้เช้าไม่ได้ออกไปไหน ปีนี้ถ้าได้ฉีดวัคซีนต้องไปเจอกันให้ได้ สูตรนี้นะกุ๊กไก่ไม่ได้เอามาจากที่ไหนเลยนะคือพี่สาวเป็นคนบอกนะคะ คือป้าน้ำหวานเขาจะรู้เลยว่าน้ำหวานชอบกินข้าวมันไก่เขาก็บอกเธอทำแบบนี้ให้ลูกสิมันรวดเร็วไม่ยุ่งยากแล้วมันก็ออกมาอร่อยเหมือนกับที่เราเอาข้าวไปหุงในน้ำซุปจริงๆนะ เค็มพอดีไหม
โอเคฮะ
เหมือนข้าวมันไก่ปกติที่กินไหม
ก็ทำเหมือนทุกครั้งอ่ะ
จริงป่ะ เห็นไหม
อืม
คือเอามาผัดแบบนี้นะเหมือนกับที่เอาไปหุงในน้ำซุปเลยอะ แสดงว่าสูตรป้าอ้อยผ่านใช่ไหม
อือฮึ
ตอนนี้สวนเราเลอะมากเลย บ่ายนี้นะคะ ทำความสะอาดสวนพี่มิกตัด เขาเรียกอะไรตัดแต่งกิ่ง ต้นไม้ที่เราปลูกไว้เป็นรั้วนะคะรอบๆตัดหมดเลย ตอน นี้ฮะ
Ora lì, quello è figlio di sacchetti.
Questi più grossi ตอนนี้ต้องเก็บขยะใส่ถุง เก็บไปแล้วถุงนึงนะ ถุงหมดนะคะต้องออกไปซื้อ <laughs> ถุงใหญ่ๆอะเนาะมันต้องใช้ถุงใหญ่ๆ นู่นกองโต แล้วก็ตรงนี้อีก หนึ่งกอง ไปช่วยพี่มิกได้แป๊บหนึ่งแล้วล่ะเดี๋ยวจะไปทำมื้อเย็นนะคะ
Sì,
ดูสิ
allora.
ไอพิวลุง แต่งกระถางสตรอเบอรี่ไว้ อันนี้สตรอเบอรี่ขาวที่ซื้อมาตอนที่มันอยู่ในกระถางเล็กจำได้ไหมกูไก่เอาลงดินแล้วนะ ในนี้ก็มีสตรอเบอรี่ขาวนะไม่รู้ต้นไหนคือมันต้องออกลูกอะถึงจะรู้ปีนึงมันออกน้อยมากนะประมาณ 2-3 ลูกเอง แล้วเดี๋ยว กระถางนี้จะเอากุหลาบอีกต้นมาปลูกต้นนี้ตายแน่แล้วอะต้นนี้11 ปีนะคะตายซะแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอามาปลูกตรงนี้อีกต้นนึงกระถางสตรอเบอรี่เดี๋ยวค่อยย้าย
Qui ti c'entra anche te.
เฮ้อ
Qui ti c'entra anche te.
Mi vuoi buttare dentro?
E quando ti sono fuori ti metto lì nel sacchetto. Nel sacchetto sono.
ระวังป๊าป๊าจับบอนนี่ใส่ไปด้วยนะ หมาน้อยของแม่ พี่มิกไปอาบน้ำแล้วนะคะ คราวนี้กุ๊กไก่ก็เริ่มได้เลย เดี๋ยวเริ่มจาก ทอดหมูก่อน หมูแดดเดียวอีกแล้วนะคะ ที่บ้านชอบกันมาก แล้วอันนี้เป็น เครื่องเตรียมที่จะตำส้มตำนะคะอันนี้ของพี่มิกเขาจะใส่แค่แตงกวากับมะเขือเทศ ไม่มีถั่วฝักยาวเนาะฤดูนี้ แล้วก็อันนี้ของกุ๊กไก่จะมีพริกหยวกพริกหวานนั่นเองนะคะ แล้วก็แอปเปิลเขียวมะเขือเทศ ของน้ำหวานไม่มีนะ น้ำหวานกินข้าวมันไก่นะคะ โอ้ยโน่เวลาเอ็งกินอาหารน่ะ เก็บหางหน่อยดิลูกเดี๋ยวมาม่าเหยียบมือมองได้ ดูพี่นักเลงใหญ่กินอาหาร หางท่านตรงแนว พร้อมแล้ว หมูทอดน่ากินมาก ส้มตำก็สีสดใสมาก นี่ของพี่มิก วันนี้พี่มิกขอข้าวสวยนะคะ พี่มิกบอกไม่อยากข้าวเหนียวเลย เหนื่อย หมูเป็นไงบ้าง
Boh.
หมูอร่อยใช่ไหม
Mm.
ส้มตำเหรอ
È buono, ma qualsiasi cosa tu lo sai, io non è che.
พี่มิกชอบอยู่สองอย่างส้มตำมะละกอนี่ สุดยอดแล้ว ต่อมาคือฟักแมว คาชอฟโต
Mm.
โอเคโอเค
Purtroppo mi garba per mangiato allora, il stile italiano.
ดอกอาร์ติโชกพอกินได้แต่พี่มิกชอบแบบเอามาปรุงอาหารอิตาเลียนมากกว่า นะ มาแล้ว ถึงเวลาชิมสตรอเบอรี่แล้ว ล้างแล้วนะคะ หวานแน่ๆคิดว่านะ อมเปรี้ยวหน่อยๆ แต่ไม่เปรี้ยวมาก โอ้ เราใส่เครื่องแกง กินอะไรก็เลอะเทอะไปหมด แก่แล้ว แก่แล้วเลอะละมาก ลูกเดียวพอนะ ความจริงเย็นนี้ไม่ควรจะกินด้วยอ่ะ แต่เมื่อบ่ายนี้ไม่มีเวลากินข้าวนะคะ ทำอะไรหลายอย่างมากเลยอ่ะ ไปตรงนั้นตรงนี้ ไปสวนผักมาด้วยอ่ะ เริ่มหนาวๆแล้วเหมือนกันนะ ตอนนี้6:30นะคะ สามารถนั่งนอกบ้านได้ โอ้ยดีใจมากเลย ถ้าเป็นฤดูหนาวเนาะ4 โมง 4 โมงครึ่งนี่ก็มืดแล้วนะ ยิ่งถ้าฝนตกนี่นะ4 โมงนี่คือมืดแล้ว ตอนนี้อากาศเริ่มดีขึ้น ชอบฤดูนี้อะยกเว้นตอนนี้มันเย็นๆเนาะ ตอนกลางคืน เย็นๆเช้าๆแบบนี้มันยังหนาวอยู่ ถ้ามีแดดนี่โหอากาศดีแบบสุดยอดมากเลย วันนี้นะคะกุ๊กไก่ก็มีเมนูข้าวมันไก่ง่ายๆ วิธีทำข้าวมันไก่ทางลัดนะคะ มาฝากทุกคน แล้วก็แถมด้วยเมนูส้มตำหมูแดดเดียวของโปรดของพวกเราเนาะ แก้เหนื่อยได้ดีทีเดียว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ